ชิ้นนี้คือแถบสายห้อยท้ายสะท้อนแสงแบบมีไฟในตัว ผลิตจากพลาสติกสะท้อนแสงแบบเดียวกับที่ใช้ในงานวิศวกรรมจราจรเหมาะสำหรับการใช้งานแบบ outdoor นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเมื่อตอนกลางวันหรือว่าตอนโพเพเนี่ย เวลากระทบถูกแสงไฟนะครับ ก็จะมี reflect ของของตัวแผ่นพลาสติกตัวนี้เป็นตัวสะท้อนแสง แต่เมื่อเวลากลางคืนเราสามารถกดปุ่มเปิดไฟนะครับ ให้ออกมามีอยู่โหมดการทำงานอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือ โหมด กระพริบ แล้วก็โหมดไฟติดค้าง สามารถดัดแปลงไปใช้ได้กับ จุดยึดต่างๆ อย่างเช่น จุดยึดที่อานเบาะ เพียงแค่เกี่ยวแล้วก็ดึงล็อกให้แน่นนะครับ หรือว่าเอาไปใช้ห้อยกระเป๋า หรือห้อยหูเข็มขัด พลังงานหลักที่ใช้ใช้ถ่าน สองศูนย์สามสอง เพียงแค่หนึ่งก้อนนะครับ ความสว่าง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สนใจสินค้าชิ้นนี้ติดต่อได้ที่ร้านหยิมหยิมช็อป